สวัสดีครับ ผมเด็กชายกันติทัศน์ เทพแฝง เลขที่ 2 ม.2/7 โรงเรียนวิสุทธรังสี จังหวัดกาญจนบุรี จะมานำเสนองาน ชื่องานกระปุกออมสิน วัตถุประสงค์ในการจัดทำ 1. นำของที่ไม่ได้ใช้แล้วมาทำให้เกิดประโยชน์ 2. เอาไว้ออมเงินในแต่ละวัน 3. พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ วัสดุที่ใช้ 1. กระดาษสี 2. กรรไกร 3. คัตเตอร์ 4. ขวดน้ำ 5. กาวสองหน้า ขั้นตอนการทำ ขั้นตอนที่ 1 นำกระดาษสีตัดให้พอดีกับขวดแล้วติดกาวสองหน้าแล้วนำมาแปะตรงกลางขวดและฝาขวด ขั้นตอนที่ 2 วัดขนาดให้พอดีกับเหรียญแล้วเจาะรูเพื่อให้ใส่เหรียญได้พอดี ยาว 5 เซนติเมตร กว้าง 5 มิล ขั้นตอนที่ 3 ตัดกระดาษสีแล้วนำมาม้วนแล้วนำไปติดข้างล่างขวดให้เป็นขาและนำกระดาษมาตัดเป็นวงกลมทำเป็นตา เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ